พระท่านนั่งกรรมฐานแล้วมาไถ่ถามอาการทางจิต เพราะรู้นั่นเห็นนี่ รู้ไปเรื่อย เดินจงกรมพิจารณาเหตุพิจารณาผล รู้นั่นรู้นี่ รู้ไปเรื่อย รู้แล้วก็อวดตัวว่ารู้ ไม่ค่อยอยากฟังใครนี่ก็เยอะ รู้เยอะยึดเยอะ บางท่านก็รู้ทะลุจักรวาลไปโน่น ทำนายทายทักไปเรื่อยเวลาเจออะไรใครๆ ตั้งตัวเป็นผู้รู้ บางท่านก็พยายามสอนทำชี้ทำต่อใครก็ตามที่เข้าใกล้ ไม่เว้นแม้แต่กอไผ่ จอมปลวก หน้าผา ต้นไม้ อาการเหล่านี้นี่นะท่าน ท่านว่าฝึกปฏิบัติขาดการทวนธรรม เอาแต่ขยายธรรม เรียกว่าขาดการอนุโลมปฏิโลมนะ คือมันเอาตัวเข้าไปเป็นผู้รู้นั่นนี่อย่างเดียว รู้ไปเรื่อย ไม่หวนกลับมาพิจารณาในธรรมที่รู้ นี่ บ้าได้ และบ้ากันเยอะ หลวงพ่อชาท่านว่านั่งมากก็ตูดด้าน เดินมากก็ตีนด้าน ทำหลายๆอย่างไปเพื่อบรรเทา ไม่ใช่บรรเทาตูดด้าน ตีนด้าน แต่บรรเทาใจที่มันมุ่งมั่นเกินไป มากไป ถอยถอยกลับมาอยู่ธรรมดาธรรมดาแบบโลกโลกเขาบ้าง เห็นพระท่านผูกเหล็ก ดัดเหล็ก ใช้เวลาเย็นๆมืดๆทำงานออกแรงทิ้งเป็นทานให้แก่ศาสนาไป นั่นแหละท่านทำไปเหอะหลายๆอย่าง ทำอะไรก็ได้ มันเป็นการภาวนาได้ทั้งนั้น แค่เปลี่ยนอริยาบถซะ ไม่ต้องจมแช่กับอะไรอะไรเพียงแค่อย่างเดียวมันบ้าได้ องค์พระทำกันไม่กี่คน ทำเพื่อหวังเจตนาเป็นทานให้แก่พุทธศาสนา ทำไปภาวนาไป มีสติอยู่กับสิ่งที่ทำ ปัญญามันก็เกิดได้ทั้งนั้น ตายวันนี้ก็ภูมิใจที่ได้มีชีวิตได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ อย่าไปสนใจว่ามันจะได้สักแค่ไหน สนใจแค่ได้ทำและอยู่กับมันให้เป็น ปลูกข้าว เอาทั้งฟาง รำ แกลบ และเมล็ดข้าว ตอข้าวก็เอา เผามันไป เอามาทำปุ๋ยได้ นั่นแหละมีฐานะได้ ได้ยินว่ามีคนบอกมาพระต่างจากขอทานตรงไหน หากินไม่เป็น ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ขอเขากิน สงสัยนี่คงพูดแบบดูถูกคนที่บวชเป็นพระ ขอทานเขาให้ด้วยความสงสารที่เป็นขอทาน ส่วนพระเขาให้เพราะความศรัทธาที่อุทิศตนให้แก่ศาสนา คนผู้พูด มันพูดด้วยมุมเดียวแคบๆที่มันเห็น ไอ้ห่า พระมากมายมีเงินก่อนเข้ามาบวชเยอะแยะ บวชแล้วทำอะไรให้แก่ศาสนา ไม่ใช่บวชเข้ามาแล้วมาเป็นขอทานขอเขาแดกตามความคิดแคบๆแบบนั้น ขอทานเขาไม่ได้ทำการเสียสละอะไร เขาขัดสน ภูมิปัญญามีน้อย อาจพิการเขาถึงขอทาน ส่วนพระท่านสละชีวิตเข้ามาบวชด้วยศรัทธา ทำงานให้แก่พุทธศาสนาโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร โดยเฉพาะที่บุญญพลังแห่งนี้ พระไม่ใช่ขอทาน อย่าไปตีความแคบๆว่าพระต่างจากขอทานตรงไหนที่ไม่ทำงานแล้วรอแบมือขอแบบขอทานอะไรอย่างนั้น แต่พระที่บวชเข้ามาไม่ค่อยทำเหี้ยอะไร วันๆเอาแต่ขอเขาด้วยการห่มเหลืองและโกนหัว อาจเป็นไอ้พวกนี้ก็ได้ที่เขาด่าว่าเอา ว่าเป็นพวกทำตัวแบบขอทานไม่ต่างจากพวกขอทาน ที่วันๆเอาแต่ขอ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 เขาแดก โดยพระอาจารย์ธรรมกบุญญพลัง พุทธอุทยานบุญญพลัง